สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมช่อง Fatty and Friends อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่เว้นช่วงระยะเวลามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จะมีช่วงที่หายไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมาก
Artlist.io.
ก็ทำงานนะครับ แล้วก็มีเวลาว่างเนี่ยเราก็หาเวลาเริ่มไปออกกำลังกายบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะออกกำลังกายมาได้สักประมาณระยะหนึ่งแล้ว 2-3 เดือนนะครับ ก็เลยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมา unbox ของที่เรียกว่าอะไรเป็นตัวช่วยเสริมนะครับในการที่เราออกกำลังกายเนี่ย
Music licensing reimagined.
เราต้องใช้อะไรเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายบ้างนะครับ เพื่อให้มันเนี่ย recovery ทันแล้วก็สามารถออกได้แบบฟิตปังนะครับตลอดทั้งสัปดาห์ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นไปซะทั้งหมดนะครับ แต่ก็สามารถ ดูไว้เป็นแนวทางได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นของที่ทั่วไปเลยเอาจริงๆแล้วไม่ว่าจะมือโปรหรือมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะกินกันนะครับ ก็มีที่เคย กินอยู่ตลอดนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็จะมี นี่นะครับก็เป็น แน่นอนอยู่แล้วที่ทุกคนอาจจะ คุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือเวย์นะครับซึ่งเป็นเวย์โปรตีนปกติ อันนี้เป็นแบบ isolate นะครับซึ่งก็จะเหมาะกับคนที่ ทานนมวัวไม่ได้นะครับ แล้วก็ปริมาณไขมันเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับ แต่ก็แลกมาด้วยรสชาติที่อาจจะ กินยากกว่านิดนึงนะครับ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยที่จะกินควบคู่กันไปเนื่องจากตัวเมื่อกี้
Music licensing reimagined.
มันจะมีราคาที่แพงกว่านิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว นี้นะครับซึ่งเป็น whey concentrate ปกตินะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะนิยมตัวนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นตัวกลางๆที่เอาไว้กินเสริมโปรตีนระหว่างวันนะครับวันไหนที่เรากินมื้ออาหารไม่ถึง หรือว่าเราออกกำลังกายมาอย่างหนักเนี่ยเราก็จะ กินตัวนี้ เสริมได้นะครับ แต่ว่าถ้าวันไหนเราอยาก cut หรืออยาก lean มากเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว isolate นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่กินอยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัว Creatine ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้แพงเลยเป็นอาหารเสริมที่ผมมองว่ามันสามารถเติมสต็อกได้เรื่อยๆครับเพราะว่าราคามันไม่ได้แพงถ้าเทียบกับพวกตระกูลวิตามินอื่นๆที่ต้องกินนะครับ ก็เลยเลือกกินแค่ Creatine เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นตัวที่มีงานวิจัยรองรับเยอะที่สุดนะครับ ก็สามารถหาข้อมูลได้ก่อนที่จะซื้อมารับประทานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆนะครับที่กินอยู่ทุกวันเนาะก็จะมีเวย์โปรตีนนะครับแล้วก็
Artlist.io.
Creatine นะครับแต่วันนี้ก็จะมา unbox นะครับที่สั่งมาเพิ่มก็คือจริงๆมันหมดแล้วนะครับ2กระปุกเลย ไม่เหลือเลยนะครับ ก็กินอย่างต่อเนื่องมาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำนี่ก็จะสั่งมาเป็นบล็อกที่ค่อนข้างใหญ่ครับ
Music licensing reimagined.
ซึ่งก็เป็นแบรนด์เดิมเลยนะครับแบมนะครับ Fitwhey ก็คนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ก็มีชื่อเสียงมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับก็ 20 ปีแล้วไม่สักพักหนึ่งอ่ะก็ดูฝาเนี่ยครับครบรอบ 20 ปีนะครับใครที่อยู่ในสายออกกำลังกายหรือเพาะกายหรืออยากเล่นกล้ามเนี่ยก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าราคามันค่อนข้างดีแล้วก็เป็นแบรนด์คนไทยที่เชื่อถือได้นะครับถ้าเทียบกับว่าเราไปซื้อแบรนด์ต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะมีราคาที่สูงกว่าหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าข้างในเนี่ยผมสั่งอะไรมาบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องกินทุกวันเอาจริงๆคือวันไหนไม่กินเนี่ยเหมือนร่างกายมันไม่ดีนะครับมันไม่ฟิตก็รู้สึกอ่อนล้าจริงๆมันอาจจะเป็นจิตปรุงแต่งก็ได้นะแต่เราอาจจะ คิดมากไปเองนะครับ ก็ข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของแบรนด์ Fitwhey นะครับเวลาสั่งของไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนเนี่ยเขาจะใส่กล่องเป็นของแบรนด์ตัวเองมาซึ่งมันทำให้เราหาของง่ายนะครับแล้วก็ไม่ปนกับของชิ้นอื่นนั่นเองเวลาเราอยู่คอนโดหรือว่าไปส่งตามหอพักต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าถ้าสั่งมาเนี่ยจะโดดเด่นแล้วก็หาของง่ายนะครับไม่ต้องกลัวของหายเลยทีเดียวถ้ามีกล้องวงจรปิดคอยดูก็เห็นได้เลยว่าใครมาหยิบกล่องนี้ไปนะครับถ้าไม่ใช่เราอันนี้ก็สั่งมา กินน่าจะได้อยู่ประมาณสักเกือบครึ่งปีเดาๆนะครับถ้าไม่ได้ บ้าพลังจนเกินไปนะก็เราสามารถกินอาหารทดแทนได้เสมอนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่อาหารเสริมนะครับ ก็อยากเน้นย้ำไม่ได้อยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งทดแทนมื้ออาหารเพราะว่าร่างกายเราต้องการมื้ออาหารที่ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวผักหรือว่าวิตามินต่างๆจากผลไม้เนี่ยก็ยังต้องกินอยู่เป็นปกตินะครับ อย่างแรกเลยนะครับเนื่องจากว่า ถ้า คุณเป็นคนที่ออกกำลังกายโดยที่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ห่วงเรื่องแฟตมากนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับ2ตัวนี้นะครับ คือ หัวใจหลักๆเนี่ยที่คนมักจะกินตัว isolate มากกว่าซึ่งเป็นกระป๋องแดงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสำหรับคนที่กินนมวัวไม่ได้นะครับแต่อยากได้ สารอาหารจากโปรตีนของนมวัวเนี่ยครบถ้วนก็คือพวก BCAA นะครับเป็นกรดอะมิโนที่เวลาเรากินพวกเวย์ที่เป็นนมวัวเนี่ยมันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ทำให้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ตัวนี้เนี่ยมันก็จะถูกกันหน่อยเพราะว่ามัน ไม่มี lactose free ซึ่งมันทำให้คนที่กินนมวัวไม่ได้เนี่ยจะท้องเสีย แต่ก็ราคาต่างกันก็เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับก็แนะนำว่าถ้าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับนมวัวก็แนะนำว่าให้กินตัวนี้ดีกว่านะครับก็จะราคาดีกว่า แต่ถ้าใครเป็นมังสวิรัติเขาก็จะมีแบบเป็นโปรตีนจากถั่วนะครับถั่วเหลืองซึ่งก็ราคาจะถูกมากแต่ทีนี้มันอาจจะขาดเรื่องวิตามินบางอย่างก็อาจจะต้องไปหาเติมจากสารมื้ออาหารเอานะครับ อันนี้ก็ เป็นทางเลือก ทีนี้เรามาดูในกล่องก็แน่นอนเราเป็นคนที่กินเวย์เยอะนะครับแล้วก็กินอย่างต่อเนื่องฉะนั้นถ้าจะให้มันคุ้มค่าเนี่ยเราก็ต้องสั่งแบบ six pack มานะครับซึ่งเป็นแบบ 10 ปอนด์นะครับ10 ปอนด์เนี่ยก็ จะอยู่น่าจะราวๆประมาณเกือบ5 โลนะครับอันนี้ ก็ข้างหลังมันจะเขียนไว้ 4,500 กรัมประมาณนะครับก็10 โล อันนี้ที่สั่งมาเนี่ยก็เป็นรสชาติ ใหม่นะ คือที่ผมเคยกินของแบรนด์เข้ามาเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 2 รสชาตินะก็จะมีรสสตรอเบอรี่ชีสเค้กแต่ว่าตอนนี้น่าจะเลิกทำไปแล้วแล้วก็มีตัวล่าสุดที่เป็นมัทฉะ แล้วก็ตัว isolate เนี่ยน่าจะเป็นรสช็อกโกแลตอ่ะแต่ว่า3รสนี่หว่ากินอยู่ประมาณ3รสเนาะที่เคยกินมานี่ก็เลยลองสั่งรสที่ไม่เคยกินมาแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นรสที่กินง่ายนะครับซึ่งเป็นรส cookie and cream เนาะคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยกินไอติมรสชาติ cookie and cream มันก็จะมีความ หวานๆรสโดดหน่อยคิดว่าน่าทำให้มันกินง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราบางทีเราออกกำลังกายหนักๆเนี่ยถ้าเรากินแบบพวกรสช็อกโกแลตหรือรสที่มันมีความนัวมากเกินไปเนี่ยกลัวว่ามันจะกลืนไม่ค่อยลงครับอย่างเวลาเหนื่อยเราต้องการอะไรที่มันสดชื่นหน่อยเนาะออกรสชาติหวานนิดนึงเนี่ยมันก็จะทำให้กินง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นไซส์คุ้มค่านะก็ถ้าเทียบกันเนี่ยอันนี้ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับอยู่ที่ช่วงโปรโมชั่นเนาะก็ 2,000 บวกๆนะครับแต่ตัวนี้ก็ 3,000 หน่อยๆก็ถือว่าคุ้มค่ากว่าถ้าไม่ได้แพ้นมวัวก็แนะนำว่าชอบถ้ากินเป็นประจำนะครับซื้อใหญ่คุ้มกว่าอ่ะ ต่อไปนะครับก็ ที่ ก็จะมี เป็น ตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยเวแต่ว่าเป็นอีกรสชาติหนึ่ง อันนี้จะเป็นกระปุก 5 ปอนด์นะครับก็2 กิโลอันนี้เป็นรสชาติ milk tea นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นรสชาติที่ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วเป็นรสชาติที่ทำให้คนไทยน่าจะถูกปากมากขึ้นนะครับเป็นรสชาติชาไทยเนาะก็ฝาน่าจะเป็นสีชาไทยอย่างนี้นะครับ ก็ ลองมาเอามา2รสไม่ซ้ำกันเอาจริงถ้าใครคิดว่าชอบรสไหนเป็นพิเศษอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้กินรสนั้นไปตลอดเลยน่าจะดีกว่านะเพราะบางทีเนี่ยเราสั่งรสชาติอื่นมาเช่นรสกล้วยหรือว่า รส มัทฉะเนี่ยอาจจะไม่ถูกปากแล้วพอไม่ถูกปากมันทำให้เราต้องก้ำกลืนกินแล้วมันจะไม่ดีต่อการที่เราต้อง ทนกินนะเพราะว่าถ้าอะไรที่มันฝืดเนี่ยเราก็จะกินได้ไม่นานนะครับแนะนำว่าให้กินรสที่ ถูกปากจะดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยแบรนด์ Fitwhey เนี่ยเขาก็จะจัดเป็นเซตโปรโมชั่นซึ่งเวลาเราซื้ออย่างเช่นกระปุกนี้2 กิโลนะครับเขาก็จะมีเป็นเซตโปรโมชั่นให้เราเลือกนะครับตัวนี้ผมก็เลือกมาเป็นเซตโปรโมชั่นที่ มีความคุ้มค่าก็คือ จะมีตัวแบมคัตตัวนี้นะครับตัวนี้จะมี ช่วยในเรื่องของการ เผาผลาญหรือว่า ช่วยในเรื่องของ แรงที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว boost คาเฟอีนนะครับ 300 มิลลิกรัม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายคนเราต้องการคาเฟอีนอยู่ประมาณ หมายถึงว่าที่รับได้นะก็อยู่ประมาณ 450 นะครับ ตัวนี้กินไปเสิร์ฟหนึ่งเนี่ยก็คือ 300 มิลลิกรัมเลย ก็คือมันทำให้เรามีแรงดีดร่างกายตื่นมีสมาธิ แล้วก็สามารถที่จะเล่น ออกกำลังกายได้หนักมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แพ้คาเฟอีนเนี่ยก็ไปดูเซตอื่นนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
Artlist.io.
มันกินง่ายเพราะว่ามันเป็นรสโคล่านะครับ อยู่ข้างกล่องตรงนี้ คุณก็สามารถที่จะชงดื่มได้ง่าย ถ้าใครชอบตระกูลน้ำดำอยู่แล้วเนี่ยเป๊ปซี่หรือโค้กเนี่ยกินง่ายเลยตัวนี้ กินแล้วดีดแน่นอน อันนี้ก็เลยลองซื้อมาเป็นเซตโปรโมชั่น ซึ่งโดยปกติตัวนี้เพียวๆเนี่ยก็1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ แค่ตัวแบมคัตเนี่ย
Music licensing reimagined.
ซึ่งด้วยโปรแกรมของเขาเนี่ยมันเป็นการ cutting นะ cutting ก็เหมือนคือการตัดหรือลดลงมานะครับ มันก็จะมาคู่กับตัว burn อีกตัวหนึ่ง ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยคุ้นตากันอยู่บ้าง ถ้าใครเคยซื้อพวกอาหารเสริมนะครับ ก็จะเป็นตัว L-carnitine ตัวนี้นะครับ ซึ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ แล้วก็ดึงไขมันเนี่ยมาใช้เป็นพลังงาน โดยหลักๆเนี่ย <coughs> คือถ้ามือใหม่ส่วนใหญ่เนาะก็จะซื้อแน่นอน Creatine L-carnitine หรือว่า BCAA เนี่ยมากิน มันเป็นส่วนที่ทำให้ช่วยเขาเรียกว่าอะไร
Artlist.io.
ร่างกายมัน เผาผลาญไวหรือว่าฟื้นฟูร่างกายได้ไวเนี่ย มันก็จะเป็นเซตประกอบกันควบคู่กันไป ซึ่งเขาก็จะขายมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากได้แยกเป็นส่วนๆเนี่ยก็ลองไปดูที่เว็บไซต์เขาได้นะครับ หรือว่าตามช่องทางต่างๆเนาะอันนี้ก็มันไม่ได้แพงมาก L-carnitine จริงๆ ถ้าซื้อเนี่ยแนะนำว่า
Music licensing reimagined.
ซื้อเป็นเซตมาเลยมันจะคุ้มกว่านะครับ กระปุกนึงเนี่ยก็กินอาจจะได้ประมาณ เดือนถึง 2 เดือนแล้วแต่น้ำหนักนะครับเขาก็จะมีบอกวิธีการกินอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งมันจะมีทุกกระปุกเลยก็สามารถดูได้ว่า ควรจะกินเท่าไหร่นะครับ กี่เสิร์ฟนะครับ ตามน้ำหนักอย่าง Creatine เนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับแบบที่ผมบอกคือถ้าพูดถึงเจ้าตัว วิตามินตัวอื่นแล้วเนี่ยอย่างอาหารเสริมตัวอื่นเนี่ย อย่างเช่นเจ้า L-carnitine หรือว่าเจ้าตัวคัตเนี่ย
Artlist.io.
ผมจะให้เจ้าตัว Creatine เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะไปช่วยเสริมมวลกล้ามเนื้อนะครับ มีการ เอาน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อทำให้มันฟูแล้วก็มีแรงในการที่จะ ใช้งานมันมากขึ้น หรือว่าเล่นได้หนักขึ้นนะครับ
Artlist.io.
ก็แนะนำว่า ถ้าใครงบ ประหยัดเนี่ย Creatine จะตอบโจทย์มากกว่า ครับ ก็ด้วยความที่ถูกใจมันก็เลย ซื้อมาเป็นอันใหญ่ นะครับนี่ Creatine ไซส์คุ้มค่านะครับ ตัวนี้
Music licensing reimagined.
ก็ ซื้อมาเป็นรสโคล่านะครับ รสโคลาซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินโค้กฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นรสชาติโคลาเนี่ยก็จะ กินได้หมดเลยง่ายๆนะครับก็ตักใส่เข้าปาก กินน้ำได้เลย แต่ว่ารสที่กินปัจจุบันเนี่ยจะเป็นรส Blue Raspberry นะครับซึ่งเป็นเหมือนรส Blue Hawaii นั่นแหละมัน อาจจะหวานไปหน่อยโดยส่วนตัวนะรู้สึกหวานเปรี้ยวไปหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องกินเพราะว่ามัน ช่วย boost ร่างกายได้ดีนะครับแล้วก็ พวกเนี้ย <coughs> มัน ไวต่อน้ำนะครับซึ่งโดนน้ำปุ๊บละลายกลืนได้เลยหรือว่าชงเนี่ยเขย่าเป็นแค่ 1-2 ทีเนี่ยมันก็ละลายแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการตกตะกอนใดๆนะครับ ด้วยตัวซองใหญ่เนี่ยราคามันอยู่ประมาณ 1,000 นะครับแต่ว่าตัวเล็กอยู่ประมาณอันนี้ไซส์
Music licensing reimagined.
300 กรัมนะครับก็ประมาณ300 บาทซึ่งเอาจริงๆก็ต่อ1กรัมก็คือ1 บาทนะครับ ถ้ามีงบเท่าไหร่ก็จัดเท่านั้นได้ซึ่งเป็นตัวอาหารเสริมที่ค่อนข้างราคาดีแล้วก็ถูก ถ้าเทียบกับตัวอื่นต่อมา อันนี้ก็จะไม่มีอะไรครับก็จะมีเป็นอีกเซตหนึ่งที่ซื้อมาก็มีแบมคัตใหม่ตัวหนึ่งครับ2ตัว อันนี้ที่เสริมเข้ามานะครับ ปัจจุบันคือเราเนี่ยออกกำลังกายบ่อยแล้วก็ต้องมีการ cardio บ้างเป็นบางวันหรือวันไหนที่ต้องมีการเล่น leg day เนี่ยมันจะมีอาการเหนื่อยที่ค่อนข้างเยอะ ก็อย่าลืมที่จะบำรุงหัวใจนะครับโดยตัวที่บำรุงหัวใจที่เป็นวิตามินเสริมเนี่ยเขาจะเรียกว่าเจ้าตัว astaxanthin นะครับตัวนี้ซึ่งช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนะครับแนะนำว่า ถ้ามีงบประมาณเพิ่มอีกนิดนึงอันนี้มันแค่100 กว่าบาทเองนะครับสามารถซื้อมากินได้ว่าอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ30 แคปซูลนะครับก็สามารถ ซื้อมากินได้อันนี้ก็ซื้อมานะครับถูกๆ100 กว่าบาท ไม่ได้แพงอะไรถ้ามีงบประมาณเพิ่มขึ้นก็ เสริมได้นะครับแต่ไม่ได้เป็นไฟล์บังคับว่าต้องซื้อนะครับอันนี้มันย้ำว่าเป็นอาหารเสริมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ติดพ่วงมาด้วยเพราะว่าราคาโปรมันดีก็คือ ตัวแคลเซียมอันนี้นะครับ แคลเซียม 1,000 มิลลิกรัมก็ ทุกคนก็รู้แล้วว่าแคลเซียมคืออะไรนะครับก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกนั่นเอง ให้แข็งแรงเพราะว่าเวลาเราเล่นท่าพวก compound ยกหนักๆเนี่ยด้วยเหล็กบาร์หรือต่างๆเนี่ยมันก็จะลงกระดูกอย่างแน่นอนข้อมือต่างๆโดนหมดนะครับฉะนั้นกระดูกก็ต้องแข็งแรงด้วยครับโดยเจ้าตัวเซต แบมคัตเนี่ยที่จะเป็นตัวกระปุกดำเนี่ย มันเหมือนจะเป็นเซตโปรโมชั่นที่เขาทำมาเพื่อที่จะ ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับซึ่งก็จะมีเจ้าตัวยาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัว CLA ตัวนี้นะครับซึ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ยตัวนี้จะแพงที่สุดตัวแบมคัตถ้าเทียบกับเจ้าตัวนี้นะตัวนี้ก็เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่แต่ก็เป็นเซตที่เขาจัดมาครับซึ่งแน่นอนถ้าพูดถึงตระกูล ช่วยการเผาผลาญมันก็จะมี L-Carnitine อีกกระปุกหนึ่งนะครับ ก็ มาอีกแล้วเป็น2กระปุกแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นเซตนะ ผมไม่ได้เลือกมาเป็นชิ้นนะครับ ก็แนะนำว่าจะซื้อเป็นเซตเนี่ยมันก็จะคุ้มค่ากว่า ถ้าไปแยกซื้อจริงๆราคามันต่างกันไม่เยอะนะครับซื้อเป็นเซตจะได้ของเยอะกว่า แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับที่เอาจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้าม แต่ว่าถ้า ใครสามารถที่จะ เพิ่มมันเข้าไปได้เนี่ยก็จะดีนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่สำคัญยิ่งกว่าเจ้าพวก L-Carnitine ตัวแบมคัดกระปุกดำหรือว่าการบำรุงหัวใจนั่นก็คือเจ้าตัววิตามินเสริมนะครับ เป็นการสกัดจากผลไม้และก็ผักต่างๆเนี่ยอันนี้ ก็คิดว่าควรที่จะมีนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนเรากินวิตามินหรือว่ากินผักไม่ค่อยครบนะครับ ก็จะขาดกันเกินส่วนใหญ่นะบางคนก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยการจะกิน ถ้าเทียบปริมาณง่ายๆเนี่ยกินไอ้นี่1เสิร์ฟเนี่ย1ช้อนสกู๊ปที่เขาให้ข้างในก็ต้องกินผักสลัดเนี่ยจานค่อนข้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็ผลไม้เนี่ยจำนวนที่เยอะมากเพื่อที่ได้วิตามินเท่ากับ1ช้อนตัวนี้นะครับ1สกู๊ปฉะนั้นเนี่ยถ้า เป็นกังวลว่าเราเนี่ยอาจจะขาดสารอาหารตรงนี้หรือเปล่าเล่นออกกำลังกายแล้วต้องการเติมวิตามินโดยที่แบบเอ้ยขี้เกียจไปนั่งกินเพราะว่ากินแค่อกไก่หรือกินข้าวเนี่ยมันก็หนักพอตัวแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะเสริมได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีราคาค่อนข้างสูง ก็ถ้าเลือกได้ก็พยายามเสริมผักในมื้ออาหารก็จะมีประโยชน์มากกว่า แต่มันไม่ใช่ สิ่งที่ควรที่จะซื้อเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเราสามารถกินผักได้ทุกวันอยู่แล้วทีนี้ก็หมดแล้ว สุดท้ายเขาก็แถมเป็นแก้วบากิมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นการ collab กับการ์ตูนเนาะเป็นลายบากิเข้าไป มาสรุป คร่าวๆนะครับว่า สิ่งใดที่ผมมองว่าสำคัญมากนะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่อยากที่จะลองศึกษาหรือว่าไปซื้อตามเนี่ยก็เดี๋ยวเน้นให้นะครับว่าสิ่งไหนที่เราควรมองเป็นอันดับแรกเนาะถ้าพูดหลักๆเลยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเวย์สำคัญที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือกดมาก่อน ไอ้อย่างอื่นเนี่ยว่าไว้กันทีหลังถ้ามีงบแค่พันกว่าบาทเนี่ยเอาจริงกดเวย์มาก่อนนะครับเป็นเวย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะผมมองว่าการที่เรา เล่นหนักเนี่ยหรือต้องการที่จะเติบโตให้ได้ไวเนี่ยมันก็ต้องมีการกินโปรตีนให้ถึงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าการกินโปรตีนมันทำถึงไปแล้ววันๆกินแต่อกไก่วันละ10ชิ้น หรือว่ากินไข่วันละ30ฟองเนี่ยกินได้ปกติก็ไม่ต้องกินก็ได้นะครับโปรตีนว่าอันนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ อันนี้เหมาะกับคนที่ เขาเรียกว่าออกกำลังกายหนักแล้วกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะยัดทุกอย่างได้ภายในวันเดียวมันจุกนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้ากินโปรตีนถึงมากๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็เติมวันละช้อนอะไรเงี้ยครับมันจะช่วยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องมานั่งต้มไข่หรือว่ากินเคี้ยวไก่ยาม 4-5 ทุ่มนะครับกินเวย์จบเลยง่ายแล้วก็อย่างที่2ที่สำคัญนะครับแน่นอนก็คือเจ้าตัว Creatine นะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้สำคัญเป็นอันดับ2ถ้าผมมองในเรื่องของอาหารเสริมที่ เลือกซื้อมาเป็นชุดเซตเนี่ยนะครับตัว Creatine ผมว่าสำคัญที่สุดนะครับจริงๆคือในเซตเนี่ยมันไม่ได้มี Creatine มาเลยก็เลยต้องซื้อแยกมานะครับ เขาก็ขายแยกเป็นทั้งกระปุกแล้วก็แบบซองใหญ่นะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วที่ซื้อมาเป็นเซตเนี่ยมันมี
Music licensing reimagined.
Creatine มาให้อยู่แล้วซึ่งมี2กระปุกเลยก็กระปุกที่2เนี่ยยังไม่ได้กินเลยนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น unflavor ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะทรหดมากเพราะว่าถ้ารสชาติเพียวๆมันเนี่ยจะออกขมนะครับแต่ว่าถ้ามีการแต่งกลิ่นเสริมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนรสบลูเบอร์รี่รสโค้กอะไรเงี้ยก็จะกินง่ายอันเนี้ยทำไมถึงมองว่าสำคัญอันดับ2ครับเพราะว่ามันมีส่วนช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยดูขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีแรงในการเล่นมากขึ้นนั่นเองแล้วก็เป็นสิ่งที่เติมได้ง่ายนะครับไม่มี
Artlist.io.
limit แล้วก็ไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะครับสมมติว่าวันหนึ่งเรากินเช้าเย็นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยวันไหนที่ออกกำลังกายเยอะ ก็เพิ่มมาเป็นอย่างละครึ่งช้อนอย่างละช้อนครึ่งก็ได้อะไรเงี้ยครับคือเสริมเข้าไปมันก็สามารถกินได้ทุกวันเติมได้ทุกวันเลยไม่ได้มี ผลเสียอะไรนะครับ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็มองว่าจริงๆมันจะ
Artlist.io.
เหมือนที่3ร่วมไหมก็ไม่ชัวร์นะแต่ว่าถ้าพูดถึงที่3จริงๆผมให้เป็นตัว multigreen นี้แล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าร่างกายเนี่ยเราต้องการสารอาหารมากกว่าเจ้าตัวช่วยกระตุ้นการใช้ไขมันนะครับหลักๆเนี่ยผมว่า multigreen ที่เสริมวิตามินร่างกายเนี่ยมันดูสำคัญกว่า แล้วก็อาจจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของ
Music licensing reimagined.
คนเรามากกว่านะครับเพราะว่าการกระตุ้นการเผาผลาญเนี่ยเราสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น cardio หรือออกกำลังกายให้นานขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ทำได้เหมือนกันฉะนั้น L-Carnitine เนี่ยอาจจะเป็นส่วนรองลงไปถ้าสมมติว่าต้องเลือกซื้อแยกต่างหากมาครับก็ซื้อเจ้าตัววิตามินเสริมดีกว่านะครับผักผลไม้อย่างนี้ ช่วยได้เยอะก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจยังไงหรือว่าอยากจะดูสินค้าตัวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมี
Artlist.io.
ข้อมูลลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับก็สามารถเขาจะไปเลือกกดดูรสชาติหรือว่าสินค้าขนาดอะไรต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับวิตามินต่างๆเนี่ยเขาก็มีครบบำรุงหัวใจ แคลเซียมแล้วก็มีอีกมากมายเช่นเจ้าตัว BCAA หรือว่าจะเป็น ตัว zinc นะครับ หรือว่าจะเป็นเวย์ต่างๆ whey soy protein หรือ
Music licensing reimagined.
whey isolate นะครับซึ่งเป็นกระปุกแดงตัวนี้ครับคนที่แพ้นมวัวแต่มีงบประมาณเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าไม่แพ้นมวัวแต่มีตังถึงเนี่ยตัวนี้ดีที่สุดก็สามารถซื้อได้แต่ถ้า คุ้มค่าที่สุดก็จะเป็นเจ้าตัว concentrate กระปุกขาวนะครับ ตัวนี้ รสชาติเขามีเยอะมากเขาไปเลือกดูได้นะครับแนะนำว่าซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับประจำเดือนเนี่ยมันก็จะถูกนะครับมีแน่นอนทุกเดือนอยู่แล้วเนาะตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็เลือกดูกันได้นะครับ
Artlist.io.
โอเควันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox เอาอาหารเสริมนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบออกกำลังกายซึ่งโดย ทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเทรนด์การออกกำลังกายเนี่ยมันก็มาอยู่เรื่อยๆแล้วก็กำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วพวกนี้มันไม่ได้เหมาะแค่กับคนที่ ต้องเข้ายิมเล่นฟิตเนสอย่างเดียวนะมันเหมาะกับคนที่ เป็นสายออกกำลังกายทั่วไปด้วยทั้งผู้ใหญ่หรือคนที่ไปชอบไปวิ่งเนี่ยหรือคนที่ชอบไปทำ cardio ต่างๆเนี่ยกินพวกนี้ยังไงมันก็ช่วยได้นะครับถึงแม้อาจจะมองว่าโห โดยภาพจำเนาะคนเราจะมองว่าการกินพวกเวย์โปรตีนเนี่ยมันทำให้กล้ามใหญ่คือเนี่ยด้วย รูปภาพ branding เขาเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ามันโชว์กล้ามขนาดนี้กินแล้วกล้ามคุณจะใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะครับโปรตีนมันทำหน้าที่ในการที่จะซ่อมแซมร่างกายแต่ว่าถ้าเราไม่อยากกล้ามใหญ่เลยเราก็แค่กินให้มันอยู่ในปริมาณแคลอรี่ที่เราต้องการต่อวันก็พอแล้วนะครับแค่นั้นเราก็ตัวเท่าเดิมแล้วแต่ถ้ากินไม่ถึงเนี่ยตัวก็เหี่ยวลงแน่นอนซึ่งก็สังเกตได้จากนักวิ่งที่เขาวิ่งเป็นมืออาชีพเนี่ยก็จะตัว ค่อนข้างเล็กเพราะว่าเหมือนเขาวิ่งเยอะซึ่งมันก็ burn เยอะตามสภาพนะครับทำให้กล้ามเนื้ออาจจะหายไปแล้วก็ไขมันเนี่ยก็หายตามไปด้วยทำให้ดูรูปร่างเล็กนั่นเองนะครับก็ยังไงคลิปนี้ถ้าสนใจยังไงหรือต้องการสอบถามข้อมูลหรืออยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมหรือแนะนำเรื่องของอาหารเสริมการออกกำลังกายยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Music.